สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้จะเป็นการย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภนั่นก็หมายความว่า ดาวศุกร์ทับลัคนาของท่านนั่นเองนะคะภาษาดาวไม่ต้องฟังก็ได้นะคะเพราะว่า จะเป็นการ ทำให้ท่านนั้นงงๆนะคะลัคนาอธิบายให้นิดนึงลัคนาก็หมายถึงตัวตนของท่านนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะท่านจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ ดูมีสง่าราศีดูมีออร่าใครเห็นก็ สนใจในตัวท่านนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น จะต้อง ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองค่ะเพราะหนึ่งท่านจะทำสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำนะคะมีโชคมีลาภนะคะแล้วดาวศุกร์จะย้ายช่วงไหนถึงช่วงไหนมารับฟังกันได้เลยค่ะดาวศุกร์ย้ายในวันที่2ถึง27กรกฎาคมปี 2568 นะคะและอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นดาวศุกร์ย้ายกับเรือน เป็นดาวศุกร์ทับลัคน์นั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะหรือสำหรับบางท่าน ท่านก็กำลังปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่พอดีนั่นเองค่ะท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากจะปรับลุค ดูให้ตัวเองดูดีนะคะ บางท่านถึงขั้นที่ว่า ตัดผมใหม่ ปรับเปลี่ยนการแต่งกายนะคะ จากที่ไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่เรื่องรูปร่างของท่านท่านก็จะมีความรู้สึกว่าหันมาออกกำลังกายมากขึ้นใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะบางท่านถึงขั้นที่ว่า จะมีการตัดสินใจนะคะ ทำศัลยกรรมความงาม ทำนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวเองดูดีเหมาะกับงานที่ตัวเองรับผิดชอบหรือว่าเหมาะกับงานที่ท่านทำอยู่และเป็นช่วงที่ดีด้วยนะคะเหมาะแก่การปรับเปลี่ยนตัวเองด้านบุคลิกภาพนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นจุดเด่นนะคะดึงดูดคนให้เข้ามาหาท่านละ1 2ต่อมาก็คือว่าช่วงนี้นะคะท่านเป็นคนที่วาจาโดดเด่นนะคะไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะแนะนำให้ท่านนั้นลงมือทำด้วยตัวท่านเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้บางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องเงินเงินทองทองลงมือทำด้วยตัวเองเพราะหนึ่งท่านจะทำสำเร็จมันจะง่ายกว่าให้คนอื่นทำแทนนะคะ คนอื่นทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าท่านทำเองท่านจะได้เต็มๆนั่นเองค่ะเหมาะแก่การ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเพราะหนึ่งไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จจะเกิดโชคลาภมีความสุขเกิดขึ้นมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะบางท่าน ถึงขั้นที่ว่าปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังนะคะปัญหาที่ทำให้ท่านนั้นหนักอกหนักใจในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขนะคะและที่สำคัญมันเหมือนกับว่าท่านนั้นไม่ต้องแบกรับเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศี พฤษภนะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะสิ่งที่ท่านลงมือทำท่านจะสัมผัสได้เลยว่าในช่วงระยะเวลานี้มันจะง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมา ทำอะไรก็ตามนะคะมักจะมีปัญหาเข้ามาก่อนแต่ว่า มีปัญหาเข้ามาและที่สำคัญเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ค่อนข้างที่จะยากบางอย่างไม่น่ามีปัญหาไม่น่าติดขัดก็ติดขัดแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานของท่านจะง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีความรู้สึกว่าง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมาคนรักและเมตตามีเสน่ห์คนนิยมชมชอบท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายบอกได้เลยว่าขายดีมากๆนะคะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านก็จะโดดเด่นเป็นช่วงที่ท่านนั้นนะคะ จะมีการพัฒนาตัวเองถึงขั้นที่ว่าเริ่มคิดใหม่ทำใหม่ออกนอกกรอบนะคะอยากจะศึกษาหาความรู้ กับเรื่องที่ท่านมีความสนใจแบบจริงจังเอาจริงเอาจังกับงานใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆที่ท่านสนใจนั่นเองค่ะที่ต้องพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าบางท่านนะคะ มีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะที่ผ่านมาท่านทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ช่วงนี้ท่านจะมีความพยายามทำมากกว่าปกตินะคะและที่สำคัญที่ผ่านมาโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะใช้แค่ติดต่อกับเพื่อนฝูงนะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะอาศัยโลกโซเชียลออนไลน์นี่แหละค่ะเป็นการเริ่มต้นหารายได้พิเศษคือมีความจริงจังมากขึ้นกับเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองนะคะ และผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยส่งเสริมและผลักดันท่านไม่ว่าท่านจะอยากทำอะไรก็ตามท่านมีคนพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือท่านนะคะมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ท่านอยากทำนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ท่านนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ ได้ไปในสถานที่ที่แปลกใหม่รู้จักคนเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญนะคะคนก็จะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากงานที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่ารับจ้างทั่วไปคือพูดง่ายๆงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญนะคะ ท่านเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาได้เก่งมากเฉลียวฉลาด ด้านการแก้ไขปัญหาของคนอื่นนะคะ ท่านจะได้แก้ไขและบางครั้งการแก้ไขกับปัญหาให้กับคนอื่นนี่แหละค่ะท่านจะได้รับแรงบันดาลใจบางอย่างพบช่องทางการหาเงินเพิ่มหรือว่าบางครั้งนะคะพบโอกาสการต่อยอดงานจากที่ท่านได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะถึงได้พูดในลักษณะนี้นะคะ 1. งานใดก็ตามที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านนะคะจะเป็นจังหวะและโอกาสดีๆฉะนั้นให้ท่านรับไว้พิจารณาสำหรับการช่วยเหลือผู้อื่นแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วจนเกินไปคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ กับการช่วยเหลือคนอื่นถ้าสิ่งนั้นท่านช่วยแล้วไม่เสียหายแน่นอนและจะส่งผลดีกับตัวท่านนะคะช่วยได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองยังไงก็ขอให้ท่านนั้นดูให้ดีๆคิดให้นานๆให้ท่านช่วยในกรณีนี้ช่วยเฉพาะบุคคลคนนั้นเป็นคนดีคอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านลำบากนะคะเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะชาวราศีพฤษภ งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนให้โอกาสท่านรายรับของท่านก็จะเข้ามามากขึ้นท่านจึง ตกเป็นเป้าหมายของคนที่เขาเดือดร้อนนะคะมีคนพยายามที่จะเข้ามาพึ่งพาอาศัยเข้ามาเบียดเบียนท่าน หลายด้านเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นให้ท่านมีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะโดยภาพรวมแล้วดาวศุกร์ย้าย 2-27 กรกฎาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีของท่านท่านจะมีความรู้สึกว่าท่าน มีความสุขกายสุขใจมากขึ้นนะคะถามว่าเหนื่อยกายไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่าในความเหนื่อยยากลำบากของท่านนั้นจะมีความสุขอยู่ลึกๆในจิตใจของท่านที่ผ่านมาท่านเหมือนคนที่จะต้องแบกรับภาระนะคะยิ้มไม่ออกเหนื่อยเครียดใช้คำนี้ได้เลยนะการเงินก็ค่อนข้างที่จะฝืดเคืองแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวมาส่งเสริมท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นมีดวงได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปหรือที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนนะคะอยากทานอะไรก็ได้ทานอยากจะพาครอบครัวไปไหนท่านก็จะได้ไปคือพูดง่ายๆเป็นช่วงที่งานดีขึ้น การเงินก็เด่นเช่นเดียวกันค่ะหมุนเงินได้คล่องได้นั่นได้นี่นะคะมีดวงได้ สิ่งของ ได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปรายรับก็มากขึ้นด้วยนะคะเหนือสิ่งอื่นใดให้ท่านระมัดระวังหนึ่งก็คือว่าอย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากถ้าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้น คิดให้ดีๆแล้วค่อยลงมือทำเพราะช่วงนี้นะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อทำให้ท่านอยากมีอยากได้เกิดความ ลุ่มหลงเกิดคือพูดได้ง่ายจะมีคำว่าโลภมากเข้ามาด้วยนะคะมันจะมีบางอย่างมาล่อตาล่อใจท่านฉะนั้นขอให้ท่านนั้นระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะอย่าลุ่มหลงมัวเมาให้มีสติไม่ว่าจะเป็นการทำงานและการใช้ชีวิตถ้าท่านระมัดระวังในเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องบอกได้เลยว่าช่วงนี้ท่านดีกว่าเดิมนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ